คืนวันเสาร์ ผมกับเพื่อนกลุ่มหนึ่ง ท้าไปสำรวจบ้านร้างท้ายซอย บ้านหลังนี้ไม่มีใครอยู่มานานกว่า10 ปีแล้ว ทุกคนในละแวกบอกว่าเคยมีคนตายอยู่ข้างใน พอเราเปิดประตูเข้าไป กลิ่นอับชื้นตีขึ้นมาแบบแรงมาก เฟอร์นิเจอร์เก่าๆพังทลาย เศษกระจกแตกเกลื่อนพื้น เราส่องไฟฉายเดินสำรวจไปเรื่อยๆ จนถึงชั้นสอง อยู่ๆก็ได้ยินเสียง ตึก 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 คล้ายมีคนเดินอยู่ข้างหลังเรา พวกเราหันกลับไป แต่ไม่มีใคร ไฟฉายเพื่อนผมกระพริบกระพริบ แล้วก็ดับทันที ตอนนั้นทั้งชั้นมืดสนิท แล้วเสียงฝีเท้าก็ดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้น จนผมมั่นใจว่า มีใครบางคนกำลังเดินวนรอบตัวเรา เพื่อนผมร้องขึ้นมาว่า วิ่ง ทุกคนวิ่งลงบันไดออกจากบ้านไม่เหลียวหลัง แต่ผมหันไปมองครั้งสุดท้าย ตรงหน้าต่างชั้นสอง ผมเห็นผู้หญิงผมยาว ใส่ชุดขาวยืนมองลงมา เธอไม่ขยับ ไม่กระพริบตา แค่ยืนจ้องเหมือนรอให้ใครกลับไปอีกครั้ง